สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาอยู่กันที่ โบราณสถานสระแก้วค่ะ เชิญนักท่องเที่ยวทุกๆท่านเดินตามพวกเรามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐมนต์กุลวสูตรค่ะ ส่วนดิฉันชื่อเด็กหญิงโชลักษณ์ดาวเรืองค่ะ พวกเราสองคนเป็นตัวแทนมัคคุเทศก์น้อยจากโรงเรียนอนุบาลศรีมโหสถค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโบราณสถานสระแก้วค่ะ โบราณสถานสระแก้วนั้นตั้งอยู่นอกเมืองโบราณศรีมโหสถทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ เป็นสระน้ำรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขุดลงไปในพื้นศิลาแลง ขนาดกว้าง 18 เมตร มีบันไดทางลงสระทางด้านทิศตะวันตกค่ะ ตรงข้ามกันกับที่เรายืนอยู่ หรือทางด้านทิศเหนือ มีการตัดศิลาแลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ยื่นเข้ามาในสระค่ะ มีบันไดลงสระทั้งสองข้าง ข้างละสองขั้นค่ะ ผนังด้านในขอบสระมีการสลักศิลาแลงธรรมชาติ เป็นรูปสัตว์ต่างๆ อยู่ภายในกรอบรูป มีจำนวนทั้งสิ้น 29 กรอบรูปค่ะ สัตว์จำนวน 45 ตัวค่ะ มีได้แก่ รูปช้าง 24 เชือก รูปสิงห์ 11 ตัว รูปมกระ 8 ตัว รูปหมู 1 ตัว รูปบุคคล 1 บุคคล รูปงูพันเสา รูปหม้อน้ำระหว่างช้างสองเชือก รูปมกระและหงส์เดินเรียงกันเป็นแถวเหนือกรอบรูปค่ะ
นี่คือตัวมกระนะคะ ซึ่งจะปรากฏอยู่ทางด้านทิศเหนือของสระค่ะ ซึ่งมกระมีความเชื่อดังนี้ค่ะ มกระเกี่ยวข้องกับน้ำและความอุดมสมบูรณ์ จึงมักพบท่อนตัวหรือท่อนหางของมกระเป็นปลาหรือจระเข้ ส่วนหัวและลำตัวมักทำเป็น ช้าง สิงห์ วัว ม้า หรือจระเข้ ผู้รู้บางท่านให้ความเห็นว่า ท่อนบนของมกระมักเกี่ยวข้องกับแผ่นดิน ส่วนท่อนล่างเกี่ยวข้องกับน้ำ และบางครั้งยังเพิ่มปีกเข้าไปด้วยทำให้ตัวมกระนอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ของน้ำและแผ่นดินแล้ว ยังเป็นสัญลักษณ์ของสวรรค์มาประกอบ จนทำให้ครบทั้งสามโลกค่ะ
สันนิษฐานว่าสระแก้วนี้นะคะ น่าจะถูกขุดขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 10ถึง11 ค่ะ เป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา โดยทำพิธีภายในพลับพลา หรือบริเวณที่เป็นแท่นยื่นลงในสระค่ะ หรืออาจเป็นพิธีกรรมเนื่องด้วยความอุดมสมบูรณ์ เพราะสัตว์รูปช้าง สิงห์ มกระ และคชรัศมี หรือปุรณกุมภะล้วนแต่เป็นสัตว์มงคล และเป็นสัญลักษณ์ในสังคมเกษตรกรรมทั้งสิ้น ขอเชิญนักท่องเที่ยวทุกๆท่าน เดินชมโบราณสถานสระแก้วด้วยความระมัดระวังค่ะ เนื่องด้วยสระมีความลึกค่อนข้างมาก อาจเป็นอันตรายหรือเกิดอุบัติเหตุแก่นักท่องเที่ยวได้ค่ะ ค่ะ